สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คนวันนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินหน่อยกับพ่อคำผาน
ครับ
เรียกว่าออกมาเตือนภัย เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซี แม่อย่าหลงเชื่อ แม่นบ่เกิดอะไรขึ้นพี่น้องเมื่อบ่กี่ชั่วโมงที่บะเอ่อที่ผ่านมานี่ล่ะเรียกว่ากลุ่มบ้านโฮมฮักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้มีการแชร์โพสต์นี้แล้วก็มีการแจ้งเตือนภัยว่าซั่นเถาะสืบเนื่องมาจากมีเว็บหนึ่งนี่ล่ะเขาเอารูปน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปทำเป็นหัวข้อดราม่าแล้วก็ชักชวนเล่นว่าอยากให้พ่อพ่อแม่แม่
แม่น อืม
เอฟ ซี อีหล่าย่าหลงเสือว่าสั่นอันนี้คือความปรารถนาดีแล้วก็ความห่วงใยที่
อืม
เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซี แม่มีต่อกันส่งต่อกันว่าสั่นเถาะ
อืม
อ่ะเกิดอะไรขึ้น ซึ่งล่าสุดนี่เนาะพี่น้องเนาะเฮาได้เข้าไปซองเบิงสำหรับเว็บนี้มีจริงพยาคำผาน
ครับ
แล้วก็มีการใช้รูปศิลปินมากหนาหลายตาศิลปินที่มีชื่อเสียงหนึ่งในนั้นมีน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนำ
ครับ
โอ้โหเรียกว่าเด่นเลย
อืม
อ่าเว้าถึงหัวข้อว่าจังใดการันตีที่นี่ที่เดียวเลยเด้
ครับ
พยาผาน
ก็คือว่าน้องอุ๋งอิ๋งไม่ได้ร่ำรวย
ค่ะ
อ่า มาจากการร้องเพลงอย่างเดียวแต่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งเข้าไปเล่นใน
ค่ะ
อ่าเล่น
อ่า
อ่า จ้างได้เงินมา
อือฮึ
อ่าสร้างบ้านสร้างนั่นสร้างนี่ มีเงินหลายจังซี่นะ
เรียกว่าแรงเลยเด้นี่
อ่า แรง
แรงเลยเด้นี่
แล้วสำหรับเรื่องนี้เนาะพี่น้องเนาะเฮากะนอกจากว่า เอฟ ซี แฟนคลับบ่ตกเป็นเหยื่อแล้ว
ค่ะ
มันเฮ็ดให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรแพงเสียชื่อเสียง
ค่ะ
เสียชื่อเสียงอีหลีพี่น้องเพราะว่าบอสโจยมนินทร์นามวงศาผู้นำสาวน้อยเพชรบ้านแพงย้ำนักย้ำหนาย้ำมาตลอด
ค่ะ ค่ะ
ศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกตำแหน่ง
ค่ะ
ห้ามเกี่ยวข้องกับเว็บงานโปรโมทเว็บโดยสิ้นเชิง
ค่ะ
อืมนี่ล่ะสำหรับกรณีนี้ค่อยว่าเป็นการแอบอ้างมากกว่า
ค่ะ อืมเป็นการแอบอ้างนี่แหละคือว่าการันตีได้เลยสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องบ่มีทางที่สิเข้าไปเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อย่างแน่นอนแล้วสิ่งที่น่าตกใจมากกว่านั้นเพียงคำผาน
แม่น อืม
เว็บนี้ว่าสั่นเถาะเข้าไปดูการรับชมเกือบ
อืม
สองหมื่น
เกือบสองหมื่น
อ่าเกือบ สองหมื่น
อืม
เป็นจังใดเรียกว่าจังใดเพียงคำผานใช้ศิลปินที่มีชื่อเสียงหลายท่านน้ำกันแม่นบ่เข้าไปโปรโมทจังสิแหมเข้าไปโปรโมทเข้าไปเชิญชวนให้
อืม อืม อืม
เอฟ ซี แฟนคลับของศิลปินเหล่านั้นน่ะล่ะพี่น้องเข้าไปติดตามอ้าวไม่ได้รวยจากการร้องเพลงเพียงอย่างเดียวอ่านอกจากการร้องเพลงแล้วยังมีการเข้าเว็บนี้นำโอ้โหเรียกว่าแห้งเลยสำหรับกรณีนี้ว่าสั่นเถาะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพญาคำผานเนาะเรียกว่าตอนนี้คือกระแสของน้องมาเต็มๆนั่นล่ะมาแห้งว่าสั่นเถาะ
อืม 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 ครับ แม่น
อ่าหลายๆสื่อแม่นบ่หลายๆสื่อหลายๆเขาเรียกว่าอีหยังล่ะก็มีการดึงดึงความมีชื่อเสียงของน้องนี่ล่ะเข้าไปใช้แต่ว่าอันนี้มันเป็นการใส่ในทางที่ที่ว่าบ่ถูกบ่ต้องว่าสั่นเถาะพญาผานอ่ะ
ครับ แม่น อ่า นี่ล่ะ แล้วผมลองเข้าไปเบิ่ง อ่า นี่เนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิเป็นคอมเมนต์บัดที่นี่
ค่ะ
เอฟ ซี แฟนคลับ ที่เข้าไปเบิ่งในเว็บนี่พี่น้องในมันเป็น Facebook เนาะ
อืม
อ่าโปรโมทใน Facebook ด้วยนะนี่อ่าสวยน่ารักเสียงดีนี่
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับบ่ได้บ่ได้อ่าหูเลยว่าเอานี่มันเป็นเว็บจังซี่นะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคอมเมนต์ของทางเว็บเอง
อืม
อ่ามีการชักชวนให้เล่นอ่า
คือกดเลยกดเลยอิหยังประมาณเนี้ย
สิทธิเออฝากถอนเท่าไหร่เออสมาชิกใหม่จังสันจังสี่อัดฉีดโปรโมชั่นอย่างเต็มที่อ่าซึ่งส่วนใหญ่ก็สิเป็นนี่แหละพี่น้องอืมแล้วก็หลายๆคนก็บอกว่าทำไมเอาน้องมาลงแบบนี้
อืม
อ่าน้องไม่ได้เล่นอะไรแบบนี้เลย
อืม
อ่านี่แหละพี่น้องก็หากิน
ซึ่ง
อืม
สำหรับเพจนี้เนาะพี่น้องเนาะที่เท่าที่เราเข้าไปส่องเบิ่งก็คือเพิ่งจะเปิดเมื่อวานแม่นบ่หนึ่งวันที่ผ่านมา
ประมาณนั้นแต่ว่าก็ก็ยังแปลกใจอยู่ว่าอ่าทั้งที่ยอดวิวเยอะขนาดนี้
ประมาณนั้น
แต่ว่าเขาปิดคนติดตาม ศูนย์คนติดตาม
อืม
ศูนย์ความคิดเห็นหรือว่าศูนย์ไอการกดชอบกดไลค์ยังสิแม่บ่มี
อ่า โพสต์รูปเงินน้องอุ๋งอิ๋งถือเงินอิหยังจั่งซี้แม่นบ่เป็นเป็นปึกเป็นปึกจั่งซี้แม่นบ่
เออ อืม
เพื่อนี่ล่ะเพื่อโน้มน้าวให้คนเข้าไปติดตาม
อ่ะ แล้วรูปบางรูปน้องถ่ายที่บ้าน
อืม
เออน้องถ่ายอ่าไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้คือยังพ่อแหลมโดนจำได้เลยตอนที่พ่อแหลมโดน
อ่า อืม
เออมีส่วนกับแบบนี้เลย ที่นี่มาหอดน้องอุ๋งอิงบัดที่นี่เอานี่ล่ะพี่น้องเออก็ฝากให้หลายๆคนเตือนภัยกันเนาะแล้วก็ฝากไปถึงผู้บริหารน้ำนั่นล่ะ
อืม เตือนภัยว่าซั่นเถาะ ค่ะ อืม
เออเพื่อเพิ่นเห็นละไป แต่ว่าหลายๆคนบอกว่าส่งให้บอส
อืม
อ่า เลยเพิ่นว่าเนาะอืมเอานี่ล่ะพี่น้องมัน มันสิว่าจังใดล่ะ มันมันต้องตัดไฟแต่แต่ต้นลม เพราะว่าหลายๆคนตามที่เขาเห็นเห็นว่ามีการเข้าไปอ่าโปรโมทเว็บดาลงดาราดังๆเอ่อยังโดนแบบว่าเรียกสอบหรือว่าอ่ามีความผิดนำ
อืม ค่ะ
สำหรับกรณีนี้ก็ฝากไปถึงผู้ละผู้บริหารก็เข้าไปสอดส่องเบิ่งแล้วก็สิว่าจังไหนลงบันทึกอีหยังก็แล้วแต่เพิ่นเนาะอันนี้เฮาก็บ่ฮู้คือกัน
บอกถึงว่าอันนี้เป็นสิ่งที่บ่น่าเฮ็ดเลยเนาะให้คำผานเนาะเพราะว่าอิหยังพี่น้อง คืออ่าน้องไม่รู้สึกน้องไม่รู้ตัวด้วยซ้ำจั่งซี้แหมแต่ว่าเอ่อก็นี่ล่ะมีคนแสวงหาเรียกว่าเป็นจั่งใดล่ะ
ผลประโยชน์
สอ่าผลประโยชน์ในทางที่ไม่ชอบเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยจักสิว่าจั่งใดพะยะผาน
ในทางไม่ชอบอืม อืม อืมนี่
โดยตนสำหรับศิลปินเห็นหลาย ๆท่านเนาะที่เพิ่นมีการเอ่อนำรูปของศิลปินเหล่านั้นๆมาใช้จั่งซี้แหม
อืม
นี่ล่ะพอแต่มีชื่อเสียงแหน่หรือว่าเพจใดก็ตาม ช่องทางใดก็ตามที่มีคนติดตามแล้วจั่งซี้ส่วนมากก็สิมีการอ่ารับอันนั้นรับอันนี้บ่ทักแชตเข้ามาหาเราล่ะแม่นบ่อา
อืมแม่น อืมก็มันก็มีความผิดนำหลายๆอย่างเนาะถ้าเฮาฮู้แล้วเฮาปล่อยผ่านไปหรือว่าเฮารับเงินเขาจริง มันมีความผิดเด้ถือว่าเป็นการโปรโมท ไทยตอนนี้ว่ากันว่ามันไม่มีถูกกฎหมายหรอก
อืม
อืมบ่มียาก อืมเอาครับ เอ่อนี่ให้พี่น้อง แต่ว่าสำหรับอ่าทางด้านบ้านโฮม อืมที่เพิ่นแชร์ไป เอ่อก็มีหลายๆคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นหลายพี่น้องอ่าประมาณว่า ต้องอ่าแจ้งผู้บริหารเลยอ่าหรือว่าที่ว่าจังไดล่ะอ่าน้องหูไปบ่น่าเฮ็ดแบบนี้ เอาน้องมาหากินจังซี่นะน้องพี่น้องก็ฝากพี่ๆน้องๆอ่ะเป็นหูเป็นตาซอยกัน แล้วบ่บ่เฉพาะน้องผู้หญิงมีการนำศิลปินนักร้องดาราดัง ๆ พี่น้องอ่าเขามา
มาโปรโมทว่าซั่นเถาะมาโปรโมทมาเชิญชวนว่าซั่นเถาะ
มาโปรโมทคือกัน อืม ซึ่งผมเชื่อว่าอ่าคนเรานี่คือสิกสิบ่ฮู้คือกันบ่ได้รู้เห็นดอกเพราะว่า
อืม
ทุกวันนี้มันไม่คุ้ม
อืม
อืม สามพัน สี่พัน เอ่อแลกกับชื่อเสียงแลกกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง อืมนั่นแหละส่วนใหญ่จะเป็นการไอ้นี่มากกว่าแอบอ้าง อืม
อ่าจังซั่นเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเตือนภัยสำหรับ
อืม
เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซี แม่นั่นแหละพี่น้องอย่าหลงเชื่อเพราะว่าอีหยัง
อืม
น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงขนาดมีคนไปถามว่าเอองวดนี้ตัวใดงวดนี้ตัวใดน้องก็ยังบ่บอกเด้แต่อ่าทุกๆครั้งเนาะที่
แม่น
เอฟ ซี แฟนคลับเพิ่นได้โชคได้ลาภนำลูกนำเต้าก็คือว่าเป็นคำเว้าหรือว่าเป็นอ่ากิจกรรมอิหยังก็ตามของน้องที่น้องมีการเผลอคือจังสั่งน้ำหนักจังซี่อ่าเว้าราคาของน้ำอันนั้นน้ำอันนี้จังซี่
อืม อืมอืม อืม
แม่นบ่ล่ะแล้วก็ยอดมาลัยอยากได้เท่าใดอยากได้เอ่อเท่านั้นเท่านี้จังซี่คือว่าน้องหลุดปากออกมาเองจังซี่แหมแต่ว่าให้น้องบอกตรงๆน้องก็คือบ่เคยบอกอยู่แล้วอืม
ครับ ครับอ่ะ นั่นล่ะพี่น้องครับขอบคุณไปทั้งอ่าบ้านโฮมฮัก
ค่ะ
ที่อ่าสมาชิกเพิ่นได้ออกมาแจ้งเตือนเนาะอ่าพ่อได้อ่าเบิ่งได้แง่งกันพ่อได้บอกผู้บริหารบางครั้งคนผู้เดียวเพิ่นก็เบิ่งสอดส่องบ่ทั่วถึง คือบ่โจจังซี่เพิ่นก็ใส่สิอ่าเหตุการณ์เหตุงานใส่เสียนั่นอันนี้ก็อ่าได้พ่อๆแม่ๆนี่ล่ะเป็นหูเป็นตาซอยเนาะพี่น้องเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิจากลาลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ดอกพี่น้องอ่าแล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ
ค่ะ อืม ขอบคุณค่ะ